ชีวิตผัวเมียบ่ได้อยู่นำกันเพราะคำว่าฮักอย่างเดียวดอก แต่ต้องอยู่เพราะเหนื่อยนำกัน อดทนนำกัน บ่มีดอกผัวเมียที่อยู่ดีๆ แล้วรวย ถ้าอยากได้ต้องซ่อยกันเฮ็ด อย่าให้คนหนึ่งแบกจนหลังหัก แต่อีกคนคอยถ่าแต่ถ้าจ่ม หลายคู่ชีวิตพังเพราะลืมว่าผัวเมียคือทีมเดียวกัน มื้อมีปัญหาก็เฮ็ดคือคู่ชีวิต บ่แม่นคู่กัด คอยโทษ คอยจับผิดกัน เพราะบ้านหนึ่งหลังมันบ่ได้อยู่ได้ด้วยคำเว้า แต่มันอยู่ได้ด้วยการลงมือซ่อยกันสร้าง อย่าให้คนหนึ่งเฮ็ดทุกอย่าง แต่อีกคนคอยแต่รอ อย่าให้คนหนึ่งอด แต่อีกคนฟุ่มเฟือย ฮักมันจั่งสิมีค่า ผัวเมียบ่มีดอกที่ดีตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือการซ่อยกันทุกมื้อ ยามดีให้หัวนำกัน ยามจนให้จับมือกัน บ่ต้องสัญญาใหญ่โตดอก แค่อยู่ข้างๆ กันทุกมื้อ ก็คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว คนสองคนอยู่กันจนเฒ่าจนแก่ มันบ่แม่นเพราะเขาบ่เคยเบื่อกันดอก แต่มันเพราะเขาฮู้จักอภัย ฮู้จักถอย ฮู้จักฮัก ยามทะเลาะกันก็บ่หนี ยามผิดก็บ่โทษ ยามจนก็บ่ถิ่ม นั่นล่ะคือคู่ชีวิตแท้ๆ สุดท้ายแล้ว ของที่เฮาสร้างนำกัน มันบ่มีมูลค่าทางเงินดอก แต่มันมีค่าทางใจที่บ่มีไผซื้อได้ ฮักแท้มันบ่ได้เกิดจากคำสัญญา แต่มันเกิดจากการอยู่ให้เห็นทุกมื้อ อยู่จนฮู้ว่าถึงบ่มีหยังหลาย แต่ก็ยังมีเธออยู่